สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานนะครับ รถกระบะไฟฟ้า RIDDARA นะครับ ลูกค้าสมุทรปราการแถวสุวรรณภูมินะครับ มาดูผลงานติดตั้งนะครับ ตัวนี้น่าจะใหม่ล่าสุดและเป็นคันแรกนะครับในไทยนะครับ ที่ติดตั้งและเก็บสายไฟกล้องลักษณะแบบนี้นะครับอ่ามาดูงานติดตั้งนะครับ ผลงานกันเลยอ่างานติดตั้งกล้องหน้านะครับ เนี่ยครับกรอบเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่เก็บซ่อนให้มิดชิดนะครับ เห็นไหมเราดูลงตัวกลมกลืนนะครับ เห็นไหม ฟุบ เนี่ย ดูไม่เกะกะนะครับ ดูเรียบร้อย มันดูเรียบร้อยดูละมุนตานะครับ การเก็บสายไฟเห็นไหม ตัวกล้องแสดงผลกล้องหน้าหลังครับอ่าเวลาเรากดปุ่มด้านเอ่อด้านล่างมันก็จะโชว์สถานะกล้องหน้าอย่างเดียว กดอีกที มันก็จะโชว์สถานะกล้องหลังนะครับ กล้องหลังผมจะติดอยู่ตรงเอ่อฝาปิดท้ายนะครับ รุ่นนี้นะครับ เพราะว่ารถลูกค้าไปใส่เคลลี่บอยมานะครับ อ่ามาดูงานติดตั้ง เก็บสายไฟนะครับ แน่นอนครับเห็นไหมที่จุดบุหรี่ไม่เสียบนะครับ ยู เอส บี Type C Type A ไม่เสียบนะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ ไม่ร่วมฟิวส์แท็บนะครับ warranty ประกันศูนย์ไม่ขาดแน่นอนครับสำหรับรถคันนี้นะครับ อ่ะมาดูกล้องหลังนะครับ คันนี้จะมีเคลลี่บอยแบบนี้นะครับ เห็นไหม ความยากนะครับหนึ่งรถไฟฟ้ามันไม่ได้มีรูเหมือนรถกระบะดีเซลสันดาปนะครับว่า มันแต่ผมก็หาวิธีมุดสายสายไฟแล้วเอากล้องมาตรงนี้ก็ได้ให้ได้ครับเนี่ยดูอันนี้คือกล้องของผมนะครับ จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือกล้องถอยของรถที่ติดมาจากโรงงานนะครับ เห็นไหม เก็บซ่อนสายไฟตรงกรอบป้ายทะเบียนนะครับ นี่คือตำแหน่งกล้องหลังนะครับ ตอนแรก ก็คิดว่าจะใส่ตรงนี้ ตอนที่เห็นรูปรถนะครับ ผมก็ไม่ไม่ได้มาเห็นตัวจริง พอมาเห็นตัวจริงแล้ววิเคราะห์แล้วว่า ตัวกล้องออกตรงนี้ได้นะครับ ก็เลยออกตรงนี้ให้นะครับจำเป็นนะครับสำหรับรถเคลลี่บอยนะครับ เพราะว่าเคลลี่บอยมันผ่านกระจกหลายชั้นนะครับ กล้องหลังมันอาจจะไม่ชัดนะครับจำเป็นต้องออกมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับโอเคครับ มาดูแถวสองนะครับสำหรับกล้องหน้ามุมมองแถวสองนะครับ ว่ากล้องมันจะอยู่แบบไหน เนี่ยครับ ดูเนียนตานะครับ เห็นไหมตัวกล้องอยู่ตรงกลางกระจกและกรอบเซ็นเซอร์พอดีเป๊ะนะครับ อ่า ถ้าลูกค้านะครับสนใจนะครับ งานบริการติดตั้งถึงบ้านนะครับ อันนี้รถเอ่อรีทาวิทาร่านะครับ อ่ารีรีดาร่านะครับ ผมก็พูดไม่ถูกนะครับ เพราะว่ามันเป็นป้ายแดงด้วยแล้วก็รุ่นใหม่ลูกค้าเพิ่งได้มาเมื่อ เมื่อเอ่อไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำนะครับเขาบอกนะครับ อันนี้เขาก็จองผมตั้งนานละสอบถามกันไปกันมาอยู่ครับอ่าโอเค ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ งานติดตั้งเก็บสายเนียนๆแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อมาทางเพจผมได้เลยนะครับ ช่างออฟนะครับ ขอบคุณครับ